วันจันทร์ที่ 19 นะครับเดือนสิงหานะฮะเรียกว่าเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะฮะตามความเชื่อนะครับเขาหมายถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเขาถือว่าเป็นวันที่มีพลังงานพิเศษนะฮะตามความเชื่อว่าจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเรานะครับหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญบางทีเราจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญมันก็จะมาลงในวันดังกล่าวนี้นะครับรวมถึงนะครับมันมีแรงกระเพื่อมนะฮะอยู่ 4-5 เรื่องนะครับเรื่องแรกครับ เขาชื่อว่าเป็นเรื่องของการช่วงเวลาของการขอพรนะครับ ขอพรในเรื่องต่างๆโดยจันทร์นะฮะจันทร์เจ้าขาขอข้าวขอแกงนะครับ เรามี เรื่องวันอมาวสีวันนึงครับแต่ว่าอันนี้จันทร์ซ้อนจันทร์ไปอีกแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่มีจันทร์เพ็ญนะฮะ ติดติดกันนะครับเดี๋ยวมีช่วงสิ้นเดือนอีกนะครับแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่าโอเควันที่ 19เนี่ยนะครับ มีโอกาสจะไหว้พระทำบุญขอพร หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ จะดีเป็นพิเศษนะครับ เขายังหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงาน เริ่มต้น เจรจาเริ่มต้นเอกสารนะฮะจะซื้อบ้านขายบ้านหรือบางทีนะครับจะทำสัญญาสำคัญ ของตัวเรานะครับ ปกติเขาก็ใช้ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ทำการมงคลทำการหรือทำพิธีกรรมนะครับอาจจะมีเรื่องพิธีกรรมในวันดังกล่าวนี้ด้วยนะฮะ เราจะเห็นนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับจนถึงวันจันทร์ มีเรื่องของการทำพิธีกรรมเช่น ปลุกเสกพระนะฮะหรือว่าไหว้ครูนะครับหรือบางทีนะครับมีพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานมงคลนะฮะแล้วก็ปลุกเสกของขลังของอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมฮะมันเป็นวันที่มีพลังหรืออานุภาพในเรื่องการทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเป็นมงคลนะครับทีนี้นะฮะมันมีเรื่องราวของจันทร์ซ้อนจันทร์อีกนะฮะคือจะเรียกว่าการตัดสินใจ หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็มีนะครับบางท่านอาจจะ ตัดสินใจเรื่องจะอยู่ต่อเรื่องงานนะครับจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะฮะ และก็การตัดสินใจไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวการลงทุนนะครับ บางคนจะลงทุนตกลงตัดสินใจลงทุนหรือจะถอนการลงทุนนะครับแปลว่า วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับมันจะมีเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่ามันเป็นวันแห่งการเริ่มต้นวันแห่งการจบเพื่อจากวันแห่งการ เรียกว่าจะดำเนินงานต่อหรือจะถอน ฐานทัพหรือว่าถอนการผลิตอะไรก็ตามนะครับมันจะเป็นวันที่หลายคนจะต้อง ตัดสินใจครั้งสำคัญนะฮะจริงๆนะครับจันทร์ซ้อนจันทร์เนี่ย มันยังหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของบ้านเมืองด้วยนะครับ มันก็จะเช่นนะฮะยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของภาคการเมืองนะฮะและการเปลี่ยนแปลงเรื่อง ของธรรมชาติครับเช่น ภัยธรรมชาตินะฮะก็แปลว่า ช่วงนี้นะครับวันจันทร์นี่นะฮะจริงๆนะ ในระหว่างที่ ดาวจันทร์มันเด่นมากๆนะครับมันไม่ใช่แค่ต้องแบบเป๊ะๆวันเวลานะครับมันคือช่วงเวลานะฮะก็แปลว่าช่วงนี้นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ตรงกลางหรือ center มันจะอยู่ที่วันจันทร์นี่นะครับ ระวังเรื่องภัยธรรมชาตินะฮะมันก็จะยืดหยุ่นไป 2-3 วันนะครับภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกหรือว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญของบ้านเมืองนะครับมันก็จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ นะครับหรือวันจันทร์ช่วงจันทร์ซ้อนจันทร์แบบนี้นะฮะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องจับตาดูดีๆสำคัญคือดาวอาทิตย์ เขาย้ายด้วยนะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีครับ มันเติมพลังให้ มันจะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญ ดาวอาทิตย์มันร้อนนะฮะมันก็จะมีเรื่องร้อนๆดาวอาทิตย์ตอนนี้โคจรเล็งดาวเสาร์โอ้โหยิ่งเรียกกู้ธาตุไฟแม่ช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆของ ตัวเราของครอบครัวหรือของ ออฟฟิศของที่ทำงานหรือของบ้านเมืองมันร้อนนะฮะมันจะร้อนหมดเลยครับจากนี้ไปมันจะมีเรื่องร้อนขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งเราเห็นและเข้าเขาว่าเริ่มมาแล้วแต่ถ้าห่วงผมก็ห่วงเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าบางทีมันก็กำหนด 100% ไม่ได้นะฮะว่ามันจะเกิดเวลาอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับภัยธรรมชาติหรือภัยจากยานพาหนะ บก เรืออากาศนะครับช่วงนี้ จะเดินทางข้ามเกาะเดินทางผ่านทะเลเดินทางในช่วงที่พายุแรงๆนะครับต้องระวังนะฮะภัยทางรถนะครับอันตรายเหมือนกันนะฉะนั้นวันดังกล่าวหรือว่าช่วง 2-3 วันนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องการขับรถการเดินทางนะครับ อย่างน้อยความการระวังเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับมันถึงเมื่อไหร่ที่เราระวังแล้วมันจะ safe นะครับได้ มันจะเป็นช่วง จะจันทร์ซ้อนจันทร์หรือว่าช่วงวันปกติถ้ามันได้ระวังมันก็ดีขึ้นแต่ว่าอันนี้เราโฟกัสเป็นพิเศษเราจะได้ระวังเป็นพิเศษนะครับดูเรื่องสภาพรถดูด้วยนะครับแล้วก็ใครที่จะล่องเรือนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะฮะบางคนก็ ทุกที่เวลาเขาขึ้นเรือมันจะมีชูชีพนะฮะก็อย่าลืมใส่ไว้ตลอดนะฮะบางทีจะข้ามเกาะหรือไปนู่นไปนี่นะฮะก็จะมีตลอดนะครับบางคนขี้เกียจใส่ครับไม่ต้องกลัวครับบางทีเรือกลัวเรือใหญ่ไม่ต้องกลัวใส่ครับควรใส่นะฮะหรือแม้แต่ครับทางอากาศนะครับมันก็จะมีเรื่องของเครื่องบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศนะฮะหรือว่าในละแวกภูมิภาคของเราเนี่ยครับ มันก็มีเหตุเรื่องของเรื่องร้ายๆเรื่องของเครื่องบินนะฮะเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่เตือนไว้นะครับ และพระจันทร์ไปกระตุ้นอารมณ์นะครับอันเนี้ย มันจะเกิดอารมณ์นะฮะอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์แบบฉับพลันนะฮะหรืออารมณ์ ขึงขังหรือว่าอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งแปลว่าถ้าใครทะเลาะมันจะทะเลาะแรงมากนะครับ ถ้าอย่างมันวันอมาวสีเนี่ยมันก็จะให้ระวังไป1เดือนแต่นี้ไม่ต้อง1เดือนครับอันนี้มันจะมีเรื่องแรงๆร้ายๆหรือว่าเรื่องฮือฮาเรื่องหวือหวาเรื่องความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเจ้าของบ้านเมืองแล้วก็ตามนะครับมันจะอยู่ในช่วงนะครับ 2-3 วันจากนี้ไปนะฮะเนี่ยครับก็เตรียมพร้อมนะฮะ center คือวันจันทร์จันทร์ซ้อนจันทร์19นะครับ แล้วก็บวกล่วงหน้านิดนึงนะฮะแล้วก็ ในช่วงง่ายๆคือสัปดาห์หน้านี่นะฮะ เนี่ยครับจันทร์ซ้อนจันทร์จะมีผลค่อนข้างแรงนะครับอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีเล็งดาวเสาร์โอ้ไม่ธรรมดานะ แถมนะครับเดี๋ยว เรียกว่าดาวศุกร์นะฮะมันก็จะขยับในช่วงสิ้นเดือนครับแต่ว่าดาวพระเกตเขาย้ายหรอโอ้โหนี่ว่าไปเดือนนี้ ดาวหลายดวงขยับเหมือนกับจัดทัพอะไรบางอย่างใหม่ มันก็จะจัดทัพบางสิ่งนะฮะ จากนี้ไปนะครับก็เรียกว่า ดูแลตัวเองนะครับสิ่งที่ทำได้คือ1ดูแลตัวเองนะครับ2ระวังเรื่องการเงินนะครับ3ระวังอารมณ์นะฮะ4ระวังอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับผมห่วงเรื่องของร่างกายความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐฉะนั้นช่วงนี้ดูแลร่างกายนะครับมากๆนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่นะ ปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็ลูกหลานอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะฮะถ้าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายท่านป่วยไข้ไม่สบายอยู่รีบดูแลรีบรักษานะฮะอย่าปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าช่วงแบบ รอยต่อของดาวย้ายรอยต่อของจันทร์ซ้อนจันทร์หรือว่ามนอโมสีเนี่ยมันมักจะมีเรื่องมีเหตุแรงๆเหตุใหญ่ๆหรือเหตุที่ทำให้เราแตกตื่นตกใจอยู่เสมอนะครับฉะนั้นนี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ในช่วงวันจันทร์นี้จันทร์ซ้อนจันทร์ดูแลสุขภาพร่างกายระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องตังน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แล้วว่าระวังเรื่องภัยธรรมชาตินะฮะแล้วก็มันจะเป็นก็เรียกว่า เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองนะครับ ช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงดังกล่าวนี้ ระวังเรื่องของการตัดสินใจครั้งสำคัญมันจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงจากนี้ไปนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ แต่อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะฮะให้ตัดสินใจด้วยเหตุผลนะครับเหตุผลข้อมูลนะฮะ ห้ามตัดสินใจด้วยอารมณ์โหไม่งั้นเพี้ยนเลยนะฮะเพราะอารมณ์จะสวิงแรงมากนะครับแล้วก็ระวังความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งระหว่างกันและกันมันจะมีเหตุให้แบบทะเลาะขัดแย้งหรือมีเหตุให้ เรื่องการทำร้ายกันนะครับช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นพิเศษนะฮะอาจจะมีการเรื่องร้ายๆการทำร้ายกันแบบแรงๆนะครับโอเคเนาะก็คือพระจันทร์มันไปกระตุ้นอารมณ์นะฮะพออารมณ์รักโลภโกรธหลงแรงๆมันก็ก่อให้เกิดปัญหานะครับต่างๆรอบตัวเราได้โอเคครับอย่าทำอะไรที่ทุจริตนะครับทำอะไรทุจริตเนี่ย มันจะถูกจับได้ไวนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ